เมื่อกี้ตอนอ่านไฮไลท์นึกว่าแบบว่าเราจะอ่านข่าวเรื่องแบบว่าจริงจัง
อ๋อ
เออ
ไอ้ข่าวที่สองใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่ก็มีข่าวพี่ปอกันที่หารือเรื่องการก่อการร้าย
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
จริงจังเลยนะวันนี้
โอ้ยอยู่แล้วครับวันนี้นี่คือเน้นนะฮะมีทั้งจริงจังโดยเฉพาะเรื่อง
ครับ อ่า
ช่วงล่างของคุณปอทฤษฎีนะครับมาดูว่าตกบันไดเนี่ย
<laughs> ใช่
น้องเป็นไรหรือเปล่า
ครับเดี๋ยวพี่ปอจะมาอัปเดตกันนะครับนั้นปอทฤษฎีแล้วคุณ
อ๋อนี่แหละฮะ
ยัง โอเคอยู่
อ๋อ ก็อ้อแอหน่อย
<laughs> มาเริ่มที่ข่าวแรกนะครับหนุ่มหล่อนิชคุณนะครับตอนนี้ก็ได้บินมาเมืองไทยแล้วนะครับเพื่อถ่ายทำซิทคอมนะครับของช่อง
ครับ
True for You ของเรานะครับเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหสาวๆตามคุยกันเพียบเลยครับ
ครับ ครับ
เป็นอีกครั้งนะครับที่ True เนี่ยรู้ใจคุณผู้ชมครับเมื่อละครซิทคอมนะครับ รับแซบ My Boss ของช่อง True for You จากผลการกำกับนะครับของสุภกรเหรียญสุวรรณเจ้าของรางวัลโทรทัศน์ทองคำนะครับสามารถคว้าซุปตาแห่งเอเชียนิชคุณหรเวชกุลเนี่ยมาเป็นนักแสดงรับเชิญในบทเปียกหนุ่มสุพรรณนะครับที่ก็มีความจริงใจและก็ใช้เสียงเหน่อเนี่ยเป็นบุคลิกครับ เปียกนะครับเดินทางเข้ามาหางานในกรุงเทพแล้วก็อยากประสบความสำเร็จในฐานะพนักงานออฟฟิศของคุณออยธนาโดยก็มีต้นแบบนะครับเป็นคุณลุงของตัวเขาเองนั่นก็คือคุณแอนนาชวนชื่นซึ่งความซื่อของเขาเนี่ยในครั้งนี้เลยเป็นการเปลี่ยนแนวคิดของที่ทำงานไปทีละน้อยทีละน้อยครับ
และทันทีที่สายถ่ายเสร็จนะครับผู้กำกับและสมาชิกวง 2PM คนดังก็นั่งโต๊ะแถลงข่าวนะครับแบบ group interview ให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ยเพียงแค่ 45 นาทีและครั้งเดียวเท่านั้นมีข้อแม้ด้วยนะครับห้ามใครถามเรื่องส่วนตัวและความรักนะซึ่งเบื้องต้นนะฮะนิชคุณก็ยอมรับว่าการแสดงในครั้งนี้เนี่ยจุดหนึ่งที่ยากคงจะเป็น character ของเปียกเองที่ต้องพูดเหน่อและทักษะการแสดงที่ทิ้งช่วงไปนานครับ
So you think about a chance. You find yourself trying to do my dance, maybe 'cause you love me.
ตอบมุกกันนะครับ ผมก็ หลุดขำไม่ได้ <laughs> นั่งยืนขำอยู่คนเดียวก็สนุกสนานมากนะครับวันนี้ ก็ซิทคอมก็จะออกแนวสบายๆไปเรื่อยๆเล่นมุกได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็
สบายหน่อย ก็คือค่อนข้างจะ ทุกคนที่คุณเองเขาก็ค่อนข้างจะแบบว่าเหมือนได้รีแลกซ์นะครับได้มาเป็นอีกตัวละครหนึ่ง เหนือโชว์เลยไหมเล่า
เหนือโชว์เลย
<laughs>
สักนิดหนึ่ง
สวัสดีครับผมชื่อเปียกมาจากสุพรรณ ประมาณนี้นะฮะก็จริงๆแล้ววันนี้ไม่ได้เตรียมมาฮะ ไม่ได้เตรียมมาเลยคือตอนแรกบอกกับผู้กำกับพี่เอแล้วว่า พูดเหนือไม่ได้
ผมก็หลอกล่อมา
ก็
ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลองแป๊บนึงลองนิดหน่อยพอลองแล้วก็
เฮ้ยไม่เป็นไรแล้วเราก็ตอนหลังเรามาบังคับกันในกอง
ครับ
นี่นะครับติดตามความน่ารักของนิชคุณนะครับในละครซิทคอมชวนยิ้มนะครับเรื่องรับแซ่บ My Boss ได้ทางช่อง True for You พร้อมตัดต่อและ on air นะครับไม่เกินเดือนมีนาคมนี้ แต่ว่าหากใครรอไม่ไหวครับ True Inside มีเบื้องหลังนะครับการแสดงเต็มๆ มาให้ชมก่อนนะครับเวลา4 ทุ่มครึ่งนะครับในวันนี้ครับ
You were just how fast we touched. Fast we touched.
เนี่ย
นี่ครับถ้าเกิดว่านิชคุณเปิดให้คุณถามทุกคำถามเนี่ยมีเรื่องอะไรที่น้องอยากจะถามนิชคุณบ้าง
น่าเปลี่ยนใจ ครับ ก็อยากจะถามเรื่องความรัก
ว่า
กับสาวทิฟฟานี่เป็นยังไงบ้าง
ทิฟฟานี่
ทิฟฟานี่เกิร์ลเจนคือผมเป็นแฟนคลับทิฟฟานี่อยู่แล้วชอบไหมชอบชอบ
อ๋อ คุณเป็นแฟนคลับทิฟฟานี่แต่ไม่ได้แฟนคลับนิชคุณ
เป็นด้วยแต่คุณต้องเข้าใจผู้ชายผู้หญิงอ่ะ คุณจะเป็นแฟนคลับใครมากกว่ากันอ่ะ
โอเค ไม่แล้วตกลงแล้วคือเขายังเป็นแฟนกับทิฟฟานี่อยู่หรือเปล่า
ก็ยังดีกันอยู่
ตามข่าวใช่ไหมฮะ
ก็ผมก็คุยกับทิฟฟานี่มา <laughs> เริ่มไปกันใหญ่แล้วนะครับ